ครับและท่านผู้ชมก็ได้เห็นไม้คิวของ James Wattana ทั้งหมดแต่ไม่ได้มีแค่ไม้คิวอย่างเดียวยังมีอุปกรณ์ต่างๆนานาที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่คือของ James Wattana ทั้งหมดเลยและผมตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านครับคุณเจริญ อุดมวันสุขทวีครับหรือพี่เจริญของเราครับสวัสดีครับพี่เจริญ มาคุยเลยว่าที่บอกเปิดตัวไปเนี่ยไม้คิว James Wattana เนี่ยไม่ได้มีแค่ไม้คิวอย่างเดียวใช่ไหมครับ มีอะไรอีกหลายอย่าง อะไรบ้างครับ
ครับก็ เราก็จะมีพวก accessory ของคิวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดก็ผม แล้วก็พี่ต๋องพี่ต่ายก็กำลัง คิดว่าจะทำเรื่องผ้าสักหลาดปูโต๊ะด้วยนะฮะจะนำเข้ามาแล้วก็ ไป เอาไป ติดตั้งนะครับเพื่อ
ครับ
สำหรับตามโต๊ะสนุกต่างๆเพื่อใช้เพื่อโต๊ะสนุกในเมืองไทยจะได้มีอุปกรณ์ที่เป็นระดับมาตรฐานโลกครับ
ก็เรียกว่าต่อไปนี้ก็ไม่ได้มีแค่ไม้คิว James Wattana อย่างเดียวก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสนุกเกอร์ทั้งหมดใช่ไหมฮะและอย่างผ้าเนี่ยอีกหน่อยจะมีผ้าสักหลาดเนี่ยจะเป็นชื่อ
ครับผม ครับผม
James Wattana ไหม
ครับก็ต้องเป็นชื่อ James Wattana ครับครับ
อ๋อก็คือในชื่อ James Wattana ทั้งหมดแต่ที่ผมเห็นคิวเนี่ยต่างๆเนี่ย ตอนเนี้ยเท่าที่ทราบก็คือไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแต่วันนั้นเนี่ยที่เปิดตัวไปเนี่ยในงานแสงโสมเอ็กซ์โปเนี่ย วันนั้นมี รุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งนี่ไม่ใช่เหรอคือรุ่นอะไรครับตอนนั้น
ก็รุ่น Replica ฮะแล้ว Java ก็คือลูกชื่อลูกชายผมเองก็ แล้วก็ทุกอย่างจะ เหมือนกับที่ผมใช้เลย แทบจะแบบ identical เลยดีกว่า
ก็คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับผมครับผม
อ่ะมันพิเศษยังไงผมถามหน่อย
ครับในเรื่องรายละเอียดเทคนิคนะฮะผมขออธิบายเพิ่มเติมนะฮะคิวปัญหาของคือลักษณะของคิวไทยเนี่ยนะฮะก็คือคนไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าการที่จะมีคิวดีนั่นก็คือมี
ครับผม
feel กับคิวที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ
ครับ
เราพยายามที่จะดึงศักยภาพของไม้ออกมาให้มากที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้รูปลักษณ์มันดีด้วย
ครับ
อย่าง ผมเชื่อว่าวันนั้นนะที่ผมเอาคิวไปให้พี่ต๋อง 3-4 ตัวพี่ต๋องก็ชอบ หน้าตาของคิวนั้นมากที่สุดนะฮะคือมันจะดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็
ครับผมครับผม
คิดกันว่า คิวที่ทำให้พี่ต๋องวันนั้นเนี่ยมันเป็นคิวที่ลงตัวมากๆนะฮะ เราก็อยากจะ เราเชื่อว่ามีแฟนคลับของต๋องสุดฉ่อยอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่เหนียวแน่น 20-30 ปีก็ยังรักต๋องเหมือนเดิมแล้วก็เลยทำรุ่นนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
ด้วย ด้วย ขนาดของสัดส่วนแล้วก็คุณภาพของไม้จะใกล้เคียงกันมากคือเราแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราตั้งใจจะทำคิว ที่เป็นไซส์ใหญ่ๆเหมือนกับเพื่อเตรียมส่งออกได้ก่อนแต่ เมื่อถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องสเกลเรื่องสัดส่วนที่พอตอนหลังต้องมาเอาออกหรือมาทำให้เล็กลงเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ทุกอย่างเลื่อนเปื้อนผิดเพี้ยนไปหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาหลักก็คือเป็นคิวของพี่ต๋องเลย ทุกอย่างมันจะทุกกระบวนการทุกขั้นตอน
อืม
ขนาดสัดส่วนตั้งแต่ ปลายไม้จนถึงด้ามที่จับก็ใกล้เคียงของ คิวพี่ต๋องอาจจะใหญ่กว่านิดนึงแต่เมื่อ เราสามารถเมื่อทำเผื่อใหญ่นิดนึงเราสามารถปรับเล็กให้ลดลงได้ซึ่ง ก็เหมือนกับว่า ถ้าซื้อไปแล้วก็ใช้ได้เลย
ก็คือไอ้ replica รุ่นจาว่าเนี่ยพี่ต๋องใช้ยังไงที่จำหน่ายเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมแม้กระทั่งทองเหลืองความเรียวขนาดป้ายที่จับ
ครับ
นะฮะเกือบจะทุกอย่างจะแตกต่างกันที่หัวคิวเท่านั้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะไปใช้ยังไงแค่นั้นเอง
อืมอ๋อก็คือหัวคิวนี่แหละแต่แล้วแต่คนชอบใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
อ๋อแล้วเรียกว่าถ้าพี่ต๋องไม่ได้เอาไม้คิวมาอย่างนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
หาก็
เพราะเหมือนกันไหมฮะ
แทบจะ 90% นะฮะ 90% ครับผมแต่ต่างก็ 10% คือคนจะเป็นที่หัวคิว
หรอ อ๋อ ครับ
แล้วก็ความคุ้นเคยมากกว่านะครับผม
อืม อ่ะและไอตัวรุ่นจาว่าเนี่ย มันมีทั้งหมดเห็นบอกว่าตอนนั้นเปิดตัวมามีแค่42อัน
ครับผม
ทำไมถึงมี42อันพี่ต๋อง
ก็42ก็มาจากอายุผมนั่นเองนะฮะแล้วก็บวกกับว่าเราพยายามทำให้มันเป็น เหมือน limited นิดนึงให้มันแบบมันรักษาคุณค่าของมันไว้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็บวกกับไม้รุ่นนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะฮะ
ครับ
และจริงเราอยากจะทำมากกว่านั้นซะด้วยซ้ำแต่
อ๋อ
คือผมขออธิบายเพิ่มเติมนะฮะส่วนของไม้ที่มาประกอบส่วนล่างสุดเนี่ยนะฮะมันเอามาจาก
ว่า
ทางแถบอเมริกาใต้ประเทศเล็กๆนะฮะ
อืม เป็นไม้อะไร
มันเป็นไม้ที่มันมีลักษณะพิเศษของมันเขาเรียกว่า snakewood คือมันจะมีลายคล้ายๆเกล็ดงูนะฮะขึ้นอยู่บนไม้อะนะฮะซึ่งมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างผิดธรรมชาติแล้วก็สมมติว่าโค่นในป่าเนี่ย ไม้ประเภทนี้โค่น100 ต้นเนี่ยอาจจะมีสัก2 ต้นหรือ3 ต้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นในราคาของมันเนี่ยที่เรา
อืม
import เข้ามาเนี่ยมันจะแพงมากยิ่งบวกค่าขนส่งค่าอะไรจะ เรา
ก็สูงว่างั้นเถอะ
สูงสูงสูงมากครับ
อืมก็เรียกว่าในคิวอันเนี้ยเนี่ยเป็นของดีทั้งหมดเลย
ครับผมครับผม
ใช่ไหมฮะก็คือ เรียกว่าไม้เนี่ยนอกหมดเลยฮะ และตอนนี้ทราบมาว่าหลังจากที่เปิดตัวไปเนี่ยตัวนี้จำหน่ายไปเยอะเลย
ครับ
ขายไปได้ประมาณเท่าไหร่
ครับตอนนี้ประมาณครึ่งทางครับหลังจากผมก็ เชื่อว่ามีแฟนต๋องจริงๆนะฮะคือบางคนสั่งซื้อเข้ามาโดยยังไม่เห็นสินค้าแต่ขอให้เป็นต๋องศิษย์ชัย
ครับผม
ยินดี อุดหนุนสนับสนุนครับ
ผมก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นไม้คิวด้วยนะว่าอย่างที่บอกว่าคิวพี่ต๋องใช้ยังไงคนก็อยากจะใช้คิวอย่างนั้นว่ามันดีแค่ไหน
ครับ ครับมัน
อืม
ก่อนเข้ารายการก่อนบันทึกเทปวันนี้ก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีคนมารับสินค้า
เหรอ
ครับ
รับคิวจาว่านะฮะ
อ๋อ
3 คนถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับ
เรียกว่าออกมา42อันเองแล้วตอนนี้ขายไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่เปิดตัวจริงๆอย่างเป็นทางการเลยเพราะว่าเปิดตัวจริงๆอย่างเป็นทางการเนี่ยเห็นทราบมาว่าจะเป็นประมาณกลางเดือนมกรา
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะ
คงอาจจะต้องเลื่อนออกไปอีกหน่อยนะเพราะว่าผมพอดีติดการแข่งขันนะโดยที่ว่าต้องบินกลับวันที่9นี้
อ๋ออืม อ๋อ อืม
มีแข่งวันที่12นะครับ
แล้วเปิดตัวจริงๆก็จะเป็นช่วงที่พี่ต๋องกลับมา
ครับผมครับผม
นั่นแหละแล้วเห็นบอกมีเว็บไซต์ด้วย
ครับผม
จะเปิดเมื่อไหร่เว็บไซต์เนี่ย
ครับเว็บไซต์ก็เปิดในวันที่ 17 มกราคมนะครับ
เว็บไซต์อะไรครับผม
JamesWattanaQ.com ครับ ซึ่งถ้าที่มันเปิดเป็นวันที่ 17 เพราะว่ามันเป็นวันพิเศษ
ครับ
คือ
วันเกิดพี่ต๋
อ๋
วันเกิดผมเองวันเกิดผมเอง
องครับ
อ
ครับ
คือเรียกว่าจะเปิดกันวันนั้นเลยว่า
ครับครับ
เว็บไซต์ ใครเข้าไปดูได้เลยว่ามีรายละเอียดของไม้คิว
มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับสนุกเกอร์ครับ
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับผม
ทำไม้คิวมาช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็ได้
ครับผมครับผม
ซึ่งอย่างที่พี่ต๋องบอกถ้าไปออกก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้เพราะไม่มีเวลาเต็มที่อย่างตรงเนี้ยมีทีมมีเพื่อนที่รู้ใจ
ครับครับ ครับ ครับ
อย่างพี่ตายพี่จิตรพี่เจริญก็ ร่วมกันบริหารได้
ครับผมครับผม
แล้ว ต้องบอกว่าหลังจากเนี้ยจะไปจำหน่ายยังไงผมถึงถามว่าไม่ใช่ที่ คิวบอลสนุกเกอร์ที่เดียวยังมีทราบมาว่ายังมีออกบูธอีกหลายที่เช่น
ใช่ครับ ก็คือมีการคุยกับทางสปอนเซอร์ของพี่ต๋องนะครับบริษัทไทยเบฟซึ่งจะ ก็มีการคุยกันทางไทยเบฟก็ยินดีที่จะให้คิว James Wattana ไปตามงาน ranking ตามต่างจังหวัดนะครับรวมถึงงานแสงโสมหกแดงที่อยู่ตามภูมิภาคด้วยครับ
โอ้โหนั่นก็เรียกว่า
นั่นก็จะรวมถึงประมาณ19จังหวัดคือ 12 รายการของ
ใช่ครับ
Six Red นะฮะ
ครับก็เรียกว่าดิวิชั่น1หรือว่า ranking เนี่ยมีทั้งหมด7รายการก็คือ7จังหวัดจะต้องมีคิว James Wattana เนี่ยไปตั้งถึง7จังหวัดและยังมีแสงโสมซิกเลสโอเพ่นหรือสนุกเกอร์6 แดงแสงโสมเนี่ยซึ่งมีทั้งหมด13สนามต้องบอกเลยว่า13สนาม13จังหวัดแล้วคิวของเจมให้ท่านผู้ชมเรียกว่าที่ชมทางบ้านหรือแฟนสนุกเกอร์ได้เห็นกันชัดๆแล้วว่า
ครับครับผม ครับผม
คิว James Wattana ดียังไง ท้ายที่สุดนี้อยากให้ พูดถึง คิว James Wattana หน่อยหรือประชาสัมพันธ์
ครับเชิญต่อก่อน
พี่ต๋องก่อน
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าผมและพี่เลินก็ดีคุณต่ายพี่จิตรก็ดี ที่เรามาในวันนี้เราเหมือนเรามาด้วยพระใจด้วยนะฮะ ธุรกิจส่วนหนึ่งแต่ก็เราก็แนะนำนำเสนอในสิ่งดีๆให้กับคุณให้กับแฟนสนุกเกอร์ทุกท่านนะถ้าเกิดใครที่ พอมีกำลังในเรามีคิวหลายระดับนะฮะที่ว่ามีกำลังในและยังรักในกีฬาประเภทนี้ก็ลอง มาสัมผัสด้วยตัวเองดูแล้วผมคิดว่าคุณจะไม่ผิดหวังครับผม
ครับสำหรับผมก็ สำหรับพี่ต๋องพี่ต่ายเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่เราทำงานกันรู้สึกสบายใจมันอบอุ่นนะฮะ เราก็พยายามที่จะ พัฒนางาน รูปแบบลวดลายของคิวออก สู่ตลาดต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับผม
และนี่ก็คือ James Wattana หรือต๋องศิษย์ชอยของเราครับกับ กิจการหรือธุรกิจใหม่ครับ James Wattana คิวก็เรียกว่าสิ่งดีๆอย่างนี้ท่านผู้ชมไปหาชมได้และไปหาได้ในดิวิชั่น1หรือแสงโสมซิกเลสทั่วไปแล้วท่านจะรู้ว่าคิวเนี่ยรุ่นจาว่าดียังไงแล้วก็รุ่นต่างๆดียังไงไปติดตามครับและในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต๋องมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณพี่เจัริญครับสัปดาห์หน้าเราจะไปไหนไปติดตามกันครับ
คร บ